สรุปข่าวเด่นประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานี จัดกิจกรรม ฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ มอบของขวัญปีใหม่แก่ผู้ใช้แรงงาน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด รักจากใจแรงงานไทย สุขใจทั่วหน้า จำนวน สาม แห่ง ลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมคณะอนุกรรมการสรรหา สรรหาอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง และฝ่ายลูกจ้าง ในคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธาน ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาคัดเลือกอนุกรรมการฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายละห้าคน และอนุกรรมการฝ่ายสำรองหนึ่งคน ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าติดตามผลการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานของแรงงานนอกระบบ กลุ่มผลิตเฟอร์นิเจอร์ ณ บ้านดอนชาติ หมู่หนึ่ง ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง รับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีนายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธาน เพื่อพิจารณาให้การรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ จำนวนสองแห่ง